When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When your dreams are failing, the ones we hail are the worst of all, and the bloods run stale.
สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมเมกาแล้วไงนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องเทอร์โบนะครับ พอดีเมื่อช่วงอาทิตย์ก่อนนะครับ พอดีไอ้เจ้ามันม่วงนะครับผม เทอร์โบมีปัญหาคือใบฟาด อ๋อนี่เลยครับผม นี่นะครับ ใบฟาดครับ แกนยังแน่นทุกอย่างยังแน่นนะครับผม ไม่มีดุนไม่มีอะไรนะครับผม แต่ว่าใบฟาด ใบมันแตก ใบมันแตกมันเลยฟาดครับ ก็ได้ทำการนะครับ ได้ทำการเอ่อเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นลูกเก่านะครับ สามพันปากสี่สี่นะครับผม ก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะครับผม เปลี่ยนใหม่นะครับ ส่วนลูกนี้เก็บไปซ่อมนะครับ เก็บไปซ่อมก็เดี๋ยวเปลี่ยนใบหน้าแล้วก็ balance ใหม่นะครับ คือถ้าผมจะซื้อเทอร์โบนะครับ มาเปลี่ยนตอนนี้งบน้อย <laughs> เพราะว่าทำก่อนหน้านี้ทำทำโปรเจกต์ทำรถไปก็หมดเกือบ สามสิบเค ครับ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ก็ งบประมาณเหลือไม่เยอะก็เลยเทอร์โบราคาถูกมานะครับ ก็คือถามว่ามันดีไหม ผมยังไม่รู้นะครับ ก็ยี่ห้อนี้เลยครับผม เนี่ยครับ หกสิบเก้า ลิตรนะครับผม ก็ผมเอ่อเลือกใช้ปาก สี่หก นะครับ คือขยับเพิ่มจากเดิมหน่อยนะครับ โครงหลังเบอร์สิบเอ็ดนะครับผม ก็เดี๋ยวไม่พูดมากครับ เดี๋ยวไปทดสอบเทอร์โบด้วยกันเลยครับผม ก็นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม สามพัน ปาก สี่หก นะครับ โครงหลังเบอร์สิบเอ็ดนะครับผม ก็ต้องมาดูครับว่าบูทจะขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราไปวิ่งทดสอบด้วยกันเลยนะครับผม
When the days are cold and the cards all fold and the saints we see.
แม่มันจังหอมฉุย พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
อ่าเดี๋ยวลองกดดูนะครับผมพอดีรถเข้ามาครับ โอเคครับผมก็ได้แค่นี้นะครับผมเพราะว่า ขับเร็วไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวรถเยอะนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับแค่นี้นะครับบูทสามสิบกว่าๆนะครับใช้งานนะครับผม เอ่อส่วนแช่ผมได้ทำการแช่ยาวๆนะครับแช่ยาวๆ ก็ วิ่งร้อยสี่บูทลอยอยู่ที่สิบกว่าๆนะครับ ก็ถือว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับถามว่าทนไหมอันนี้ต้องมาดูกันนะครับว่าการใช้งานจะยืนระยะได้ขนาดไหนก็วันนี้ไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but when